การอ่านทำนองเสนาะของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 บทสามัคคีเสวกตอนวิศวกรรมา อันชาติใด ไร้สันติสุขสงบ ต้องมัวรบรานร้อนหาผ่อนไม่ นาชาตินั้น นรชน ไม่สนใจ ในกิจศิลปะวิไล ละวาดงาม แต่ชาติใด รุ่งเรืองเมืองสงบ ว่างการรบ อริพล อันล้นลาม ย่อมจำนงศิลปะ สง่างาม เพื่ออารามเรืองระยับประดับประดา อันชาติใด ไร้ช่างชำนาญศิลป์ เหมือนนารินไร้โฉมบรรโลมสง่า ใครใครเห็นไม่เป็นที่จำเริญตา เขาจะพากันเย้ย ให้อับอาย ศิลปกรรมนำใจ ให้สร้างโศก ช่วยบรรเทาทุกข์ในโลกให้เหือดหาย จำเริญตาพาใจ ให้สบาย อีกร่างกายก็จะพลอยสุขสราน แม้นผู้ใด ไม่นิยม ชมสิ่งงาม เมื่อถึงยามเศร้าอุรา น่าสงสาร เพราะขาดเครื่องระงับ ดับรำคาญ โอสถใด จะสมาน ซึ่งดวงใจ เพราะการช่างนี้สำคัญอันวิเศษ ทุกประเทศนานา ทั้งน้อยใหญ่ จึงยกย่องศิลปกรรมนั้นทั่วไป ศรีวิไล วิลาศดีเป็นศรีเมือง เออเอยเอย อันชาติใด ไรสันติสุขสงบ ต้องมัวรบ รานร้อน หาผ่อนไม่ ณชาตินั้นนรชน ไม่สนใจ เอ่ย ในกิจศิลปะวิไล ละวาดเอ่ งาม แต่ชาติใด รุ่งเรือง เมืองสงบ ว่างการรบอริพล อันล้นหลาม ย่อมจำนงศิลปะ สง่างาม เพื่ออารามเรืองระยับ ประดับ ประดา อันชาติใด ไร้ช่างชำนาญศิลป์ เหมือนนารินทร์ไรโฉม บรรโลมสง่า ใครใครเห็นไม่เป็นที่จำเริญตา เขาจะพากันเย้ย ให้อาบเอ่ย ศิลปกรรมนำใจให้สร้างโศก ช่วยบรรเทาทุกข์ในโลกให้เหือดหาย จำเริญตาพาใจ ให้สบาย อีกร่างกายก็จะพลอยสุข สราญ แม้นผู้ใด ไม่นิยมชมสิ่งงาม เมื่อถึงยามเศร้าอุรา น่าสงสาร เพราะขาดเครื่องระงับ ดับรำคาญ โอสถใดจะสมาน ซึ่งดวง ใจ เพราะการช่างนี้สำคัญอันวิเศษ ทุกประเทศนานาทั้งน้อยใหญ่ จึงยกย่องศิลปกรรมนั้นทั่วไป ศรีวิไล วิลาศดีเป็นศรี เมือง